สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทยปตท. ฮีโน่500 วิกเตอร์ขีดสุดแห่งนวัตกรรมพันแกร่งพบกับฮีโน่500 วิกเตอร์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายฮีโน่ทั่วประเทศ ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก ท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา IBM ผู้นำนวัตกรรมธุรกิจยุคดิจิทัล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่26นะครับ ใครคือนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ถึงแม้จนถึงขณะนี้จะยังไม่มีคำตอบก็ตามแต่คำสั่งปลดพลตำรวจเอกประวุฒิ ถาวรศิริจากตำแหน่งโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำให้เกิดกระแสการคาดเดาอย่างกว้างขวาง พลตำรวจเอกประวุฒิ ถาวรศิริมีภาพที่ปรากฏต่อสาธารณะครั้งสุดท้ายในการแถลงข่าวในงานปั่นเพื่อแม่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและขณะนี้กำลังเดินทางอยู่ต่างประเทศ ถึงแม้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพยายามยืนยันว่าการปลดพลตำรวจเอกประวุฒิไม่เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังอยู่ในกระแสข่าวขณะนี้แต่ก็ไม่มีคำอธิบายว่าทำไมจึงเกิดขึ้นเพียงไม่ถึง2 สัปดาห์หลังจากพลตำรวจเอกประวุฒิรับตำแหน่งนี้ พลตำรวจเอกจักรทิพย์มีคำสั่งแต่งตั้งให้พลตำรวจเอกประวุฒิเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2 วันหลังจากพลตำรวจเอกประวุฒิได้รับรางวัลสุดยอดเกียรติยศตำรวจไทยเพราะมีผลงานดีเด่น ในคำสั่งวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปลี่ยนตัวโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติจากพลตำรวจเอกประวุฒิเป็นพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา พลตำรวจเอกจักรทิพย์อ้างว่าการเปลี่ยนตัวโฆษกเป็นไปตามวงรอบและไม่ได้เปลี่ยนตามกระแสข่าวลือ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มี คุยทุกวัน
ได้สอบถามความสมัครใจเขาไหมครับว่าจะขอเปลี่ยนตัว
ก็แล้วแต่ ผม เป็นผบ.
แล้วจากนี้ท่านต้องไปดูแลในหน้าที่ส่วนไหนต่อครับ
ก็ท่านผู้จราจรอยู่แล้ว
หมายว่า
ไม่ได้มี
ตอนนี้ท่าน
ก็เพิ่มไปเลยกี่คน
ตอนนี้ท่านประวิตรอยู่ไหนได้ติดต่อได้
ก็คือเปลี่ยนตามวงรอบปกติ
ตามรอบ
คืออยากเปลี่ยน
จริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนผบ.ก็ต้องเปลี่ยนพอคิดเองแล้วก็มาถามเราว่าเราจะไปตอบยังไงอ่ะคิดคนละอย่าง เราเปลี่ยนนะปกติไปคิดนู่นคิดนี่มันไม่ได้อ่ะ
การปลดพลตำรวจเอกประวุฒิเกิดขึ้นเพียง1วันหลังจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าอาจมีนายตำรวจระดับสูงเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีหมิ่นเบื้องสูง แหล่งข่าวเปิดเผยว่านายตำรวจคนดังกล่าวมีความใกล้ชิดกับพันตำรวจตรีปรากรมวารุณประภาผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ซึ่งเสียชีวิตระหว่างถูกคุมขังเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และทั้งสองได้ทำงานร่วมกันในคดีของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลางซึ่งขณะนี้กำลังรับโทษในคดีที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 นายตำรวจติดตามพลตำรวจเอกประวุฒิบอกกับชั่วโมงที่ 26 ว่าอดีตโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ยื่นเรื่องลาพักร้อนตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนและจะกลับเข้าทำงานในวันที่ 2 พฤศจิกายน พลตำรวจเอกประวุฒิ ถาวรศิริเป็นโฆษกตำรวจนะครับที่น่าจะเป็นนายตำรวจที่ชาวบ้านทั่วไปคงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีโดยเฉพาะในช่วงหลังเหตุระเบิดที่สี่แยกราชประสงค์เพราะท่านออกมาแถลงข่าวเกือบทุกวันทีเดียวเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆโดนปลดจากตำแหน่งนี้ในวันนี้ก็คงมีคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ครับคุณนายประชัยครับเป็นนายตำรวจที่เรียกว่ามีบทบาทสูงทีเดียวนะครับพลตำรวจเอกประวุฒิ ถาวรศิริเรียกว่าเป็นนายตำรวจที่มีบทบาทอย่างมากในช่วงหลังๆนะครับโดยเฉพาะการแถลงสำคัญสำคัญหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา แต่วันนี้มีคำสั่งเปลี่ยนตัวโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทันหันรายการชั่วโมงที่26จะพาไปดูกับเส้นทางการทำงานของอดีตโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกประวุฒิ ถาวรศิริ ประวัติของพลตำรวจเอกประวุฒิ ถาวรศิริที่ปรึกษาสบ10ในปัจจุบัน เกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2499 ที่กรุงเทพมหานคร ชื่อเล่นของพลตำรวจเอกประวุฒิคือตุ้ย บรรดาสื่อมวลชนก็เลยเรียกว่าบิ๊กตุ้ย บิ๊กตุ้ยจบการศึกษาระดับมัธยมจากเซนต์โดมินิกจากนั้นเข้าต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 15 และโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 31 เพื่อนร่วมรุ่นของพลตำรวจเอกประวุฒิ เช่นพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบัน นอกจากจบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้วพลตำรวจเอกประวุฒิยังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่น 34 จบปริญญาโทสาขาอาชญาวิทยาและงานยุติธรรมจากมหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาเอกสาขาอาชญาวิทยาการบริหารและงานสังคมจากมหาวิทยาลัยมหิดลเช่นเดียวกัน หลังจากรับพระราชทานยศร้อยตำรวจตรี พลตำรวจเอกประวุฒิก็รับราชการครั้งแรกในตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสน.คลองตัน จากนั้นก็ย้ายไปที่สน.ลุมพินีในตำแหน่งเดียวกันหลังจากนั้นพลตำรวจเอกประวุฒิก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเรื่อยมา และนี่ไม่ใช่การดำรงตำแหน่งโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครั้งแรกแต่เคยเป็นมาแล้วหลายครั้ง โดยครั้งแรกเป็นสมัยพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐดำรงตำแหน่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครั้งที่2สมัยพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีครั้งที่3สมัยของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงและล่าสุดในสมัยของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกประวุฒิก็จะเป็นคนแถลงข่าวนะครับในเรื่องต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นี่ครับอันนั้นเราส่งไปแล้ว ส่งข้อมูล ดูเรื่องของ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเป็นคนพูดจานิ่มนวลมีความสนิทสนมกับสื่อมวลชน
ดีเอกันในโทรศัพท์ทั้งหมด แล้วก็เรื่องของดีเอในห้อง เป็นพวกเสื้อผ้าชิ้นส่วน
ครั้งหนึ่ง พลตำรวจเอกประวุฒิเคยเรียนหลักสูตรผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับสูงรุ่น 4 งานส่วนใหญ่ที่รับมอบหมายก็คืองานด้านเทคโนโลยีด้านการสื่อสารเพราะว่าเชี่ยวชาญด้านนี้ และในวันตำรวจที่ผ่านมา
เอ๊ะมีอีกสองรูปนะครับ
พลตำรวจเอกประวุฒิเพิ่งได้รับรางวัลสุดยอดเกียรติยศตำรวจไทยสาขาตำรวจเพื่อประชาชนในฐานะโฆษกตำรวจที่ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์
ครับ
ล่าสุดครับ รายการชั่วโมงที่ 26 ได้รับข้อมูลเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ว่าหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งปลดพลตำรวจเอกประวุฒิ
ครับเชิญครับ ก็
ถาวรศิริ
เป็นเหตุ
ออกจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ไปชี้ ที่เขาเดินทางรวมทั้งกรรมการประเทศ
พลตำรวจเอกประวุฒิ ได้ยื่นใบลาออกจากราชการในวันนี้เช่นเดียวกัน
จังหวัดทั้งหมด เจ้าหน้าที่กองปราบ
นายกรัฐมนตรีแถลงหลังประชุมครม.วันนี้ครับว่าความรุนแรงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็รอให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจนได้ข้อยุติก่อน และก็หวังว่าจะมีข้อยุติภายในปี 2559 หรือว่า 2560 เพราะว่าหลังปี 2560 เป็นต้นไปควรจะต้องเริ่มต้นกระบวนการปรองดอง แต่นะครับข้อแม้ก็คือคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตปรองดองไม่ได้
แผ่นดินมีอะไรบ้างนะ
นายกบอกว่า
แล้วมันจะต้องเดินหน้าประเทศอย่างไรในข้างต้องปฏิรูป
ปี 59 ครับคดีที่เกี่ยวข้องต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
วันนี้ในการประชุม ที่นี่เมื่อเช้าเนี่ยก็ผมก็ได้ให้คำสั่งปฏิรูประยะที่หนึ่งของเรา
แล้วค่อยเอาผลมาดูว่าจะทำยังไงกันต่อไป
ก็คือตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตุลานี้ไปถึงตุลา
พอปี 60 ต้องเตรียมเรื่องกระบวนการปรองดอง
ถึง มกราคม60 ใช่ไหม
เพราะถ้าไม่เข้ากระบวนการยุติธรรมแล้วอยู่ๆจะไปปรองดองเลย
หลายเรื่องเราก็เริ่มไปบ้างแล้วล่ะแต่ในปี 60เนี่ย 59 60เนี่ยก็จะทำให้ชัดเจนขึ้น
ทำไม่ได้ ทุกสีเสื้อไปสู้กันในชั้นศาลอย่ามาทะเลาะกับนายกเพราะว่าไม่ได้ประโยชน์อะไร ส่วนคดีทุจริตนายกบอกว่าปรองดองไม่ได้
เรื่องที่ทำไว้นะครับนี่มีหลายเรื่องด้วยกันนะ ก็จะไปเล่าให้
ก็นี่ไงล่ะพอเราของผมก็คือว่าในช่วงปี 60 เนี่ย59มันไปเอาเข้ากระบวนการเข้าวิธรรมหมด แล้วผลจากกระบวนการมาจะทำไงกันต่อนั่นเริ่มต้นกระบวนการไปบอกน้อง
เราไปดูแลคนยากคนจนก่อนที่จะทำไงติดคุกอยู่ทำยังไงโน่นเริ่มที่อย่างโน่นไม่ใช่เหมาเข่งอย่างนี้ไม่ได้ ทุจริตมันปรองดองไม่ได้ ทุจริตก็ทุจริตที่ ทุจริตมันคนละเรื่องนะ ปรองดองความขัดแย้งไม่ใช่หรือ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าหน่วยงานความมั่นคงชี้แจงแล้วครับว่าเหตุบ้านการเมืองวันนี้เรียบร้อยดีแต่ก็ย้ำว่า จะไปทำอะไรที่ผิดคำสั่งคสช.ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 44 ขอร้องอย่าทำผิด ส่วนวันที่ 1 พฤศจิกายนซึ่งกลุ่มคนเสื้อสีแดงจะรวมตัวกัน นายกบอกไม่ห้ามใครจะใส่สีอะไรก็ใส่ไปแต่อย่าสร้างความเดือดร้อนถ้ามีเรื่องเกิดขึ้นแกนนำรวมทั้งผู้ชุมนุมทั้งหมดจะต้องโดนลงโทษเพราะถือว่าเตือนแล้วทุกเรื่องกับทุกกลุ่ม
ถือว่าเป็นการ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดขยายความเพิ่มเติมเรื่องนี้ครับบอกว่า
ให้บทเรียน หน่วยที่เกี่ยวข้องแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าแต่ละหน่วยที่ประสบปัญหาก็คงจะไปหาวิธีการ
แนวทางที่นายกระบุก็คือ
ในการที่
คดีทุจริตคดีที่เกี่ยวกับการชุมนุมจนมีผู้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ในช่วงปี 58-59 ก็ต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเพราะว่าปี 60 จะเริ่มมาตรการปรองดอง ในความหมายของคำว่าปรองดองไม่ได้หมายความว่าจะเหมาเข่งนะครับเพราะว่าต้องแยกแยะเป็นกรณีไปด้วย รองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองาม
ผมมารับแทน
พูดหลังจากที่กรินทีเดวีเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเข้าพบ
เขาก็แสดง
ยืนยันครับว่าไทยพร้อมเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมหรืออาจจะเป็นมิถุนายนปี
คล้ายๆกับสภาที่มาจากการเลือกตั้งได้
60อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้
ให้ทำงาน
ในขณะที่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา
กับประชาชน Community about some of the military activity that they've engaged in that relate to nuclear weapons.
บอกว่ามาในวันนี้เพื่อกระชับ ความสัมพันธ์สองประเทศ
And they've now very
ให้แน่นแฟ้นขึ้น ส่วนการพัฒนาประชาธิปไตยของไทย
provocatively begun to enrich uranium
สหรัฐอเมริกาเข้าใจดีและจะเข้าพบนายกใน
beyond 3.5%, which is what would in theory be needed for nuclear power generation.
วันพฤหัสบดีนี้อีก ครั้งหนึ่ง
Further, they're now at 20%.
เงื่อนไขหนึ่งครับที่น่าจะจำเป็นมากสำหรับการสร้างความปรองดองในอนาคตก็คือไม่ควรจะมีการสร้างความขัดแย้งครั้งใหม่ขึ้นมาครับ
ครับรายงานล่าสุดขององค์การอนามัยโลกนะครับอาจจะทำให้ท่านผู้ชมต้องเตือนตัวเองนะครับว่าอาหารยอดนิยมอย่างไส้กรอกกุนเชียงเบคอนหรือหมูแฮมไม่ใช่มีแต่ความอร่อยแต่เพียงอย่างเดียวแต่ยังแฝงไปด้วยอันตรายที่อาจจะนำไปสู่การเป็นมะเร็ง และผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งในประเทศไทยก็ยืนยันนะครับว่านี่ไม่ใช่ข้อมูลใหม่และได้มีการเตือนกันมานานแล้ว ถ้าเราจะเชื่อรายงานของสำนักงานเพื่อการวิจัยมะเร็งระหว่างประเทศขององค์การอนามัยโลก การรับประทานไส้กรอก1ชิ้นหรือเบคอน2ชิ้นหรือประมาณ50กรัมจะเพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งลำไส้18%และการกินเนื้อแดงก็จะทำให้มีโอกาส และการกินเนื้อแดงก็จะทำให้มีโอกาสเป็นมะเร็งตับอ่อนและมะเร็งต่อมลูกหมากสูงขึ้นด้วย ผลวิจัยซึ่งวิเคราะห์จากผลการศึกษาราว 800 ชิ้น ยังได้จัดผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์แปรรูปดังกล่าวเข้าไว้ในกลุ่มหนึ่งของอาหารที่มีหลักฐานชี้ชัดเจนว่ามีความเชื่อมโยงกับการเกิดโรคมะเร็งของคน ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับยาสูบแร่ใยหินและควันจากการเผาไหม้เครื่องยนต์ดีเซล ส่วนเนื้อแดงที่รวมถึงเนื้อวัวเนื้อแกะและเนื้อหมูยกเว้นเนื้อไก่และเนื้อปลาถูกจัดอยู่ในกลุ่ม 2A ซึ่งเป็นกลุ่มของอาหารที่มีความเป็นไปได้ที่จะมีสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งร่วมกับสารไกลโฟเซตซึ่งเป็นสารผสมที่อยู่ในยากำจัดวัชพืช แต่นายทิมคีศาสตราจารย์จากสถาบันมะเร็งอังกฤษกล่าวว่า รายงานชิ้นนี้ไม่ได้ชี้แนะให้คนเลิกกินเนื้อแดงหรือเนื้อที่ผ่านการปรุงแต่ง เพราะเนื้อยังคงให้สารสังกะสีโปรตีนวิตามิน B12 และเหล็กแก่มนุษย์ที่สามารถดูดซับได้ดีกว่าจากพืชแต่ก็ไม่ควรกินมากควรเพิ่มปลาและสลัดถั่วเข้าไปในเมนูจะดีที่สุด หลังจากรายงานถูกเผยแพร่ก็มีกระแสตอบรับจากทั้งสองฝ่าย กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์ได้ออกมารณรงค์แจกคู่มือการเริ่มต้นรับประทานอาหารมังสวิรัติ ขณะที่กลุ่มผู้ประกอบการในบางประเทศรวมถึงแคนาดาต่างแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งและไม่ยอมรับรายงานดังกล่าวพร้อมอ้างข้อมูลของสถาบันวิจัยมะเร็งระหว่างประเทศว่าคนเป็นมะเร็งเพราะกินเนื้อแปรรูปเสียชีวิตปีละ 34,000 คนซึ่งน้อยกว่าคนที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งจากการสูบบุหรี่ซึ่งอยู่ที่ปีละประมาณ1 ล้านคน นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขบอกกับชั่วโมงที่ 26 ว่า เรื่องนี้กระทรวงได้เตือนคนไทยมานานแล้วว่าอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์ที่ผ่านการปรุงแต่งอาหารปิ้งย่างที่ไม่ดำทอดซ้ำไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงแหนมอาจมีสารที่ก่อมะเร็งเพียงแต่ครั้งนี้สำนักงานเพื่อการวิจัยมะเร็งระหว่างประเทศได้ออกมารายงานตอกย้ำอีกครั้ง แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะกินอาหารประเภทนี้ไม่ได้เลยเพราะเป็นอาหารหลักของคนไทยผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแนะนำว่าต้องกินอาหารให้หลากหลายและให้ครบ5หมู่ไม่ควรเน้นแต่อาหารประเภทเนื้อแต่เพียงอย่างเดียวซึ่งทำให้มีโอกาสเป็นมะเร็งสูง งานที่มีชื่อว่า Prime Minister Meet CEO หรืองานนายกพบ CEO ที่มีขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ ในสายตาของพลเอกประยุทธ์ก็คงจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจครับถ้าจะมีนายกพบ CEO รอบที่2และรอบที่3ตามมาในอนาคตอันใกล้นี้ติดตามได้ในช่วงหน้าครับ